วันนี้ฤกษ์งามยามดีครับ iHAVECPU มีโอกาสประกอบคอมให้กับ Attack All Around จำนวน สิบ เครื่องมูลค่าเหยียบล้านนะครับ แปดแสนแปดหมื่น บาท เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันว่ามีอะไรบ้างรวมถึงขั้นตอนการประกอบต่างๆอะไรนานาไปดูกันเลยฮะ
เราไม่มีความรู้อ่ะ ต้องมาปรึกษา iHAVECPU ที่เขาเป็นกูรูเรื่องคอม
ถ้ามีใครสนใจคอมเครื่องใหม่ ก็อยากจะให้เข้ามาลองปรึกษาทางร้าน iHAVECPU นะคะ
ถ้าอยากได้คอมโทรหา iHAVECPU อยากได้ข้าวโทรหาเปาเหมือนกัน
เปา เช่นกันนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้จะเป็นโปรเจกต์พิเศษครับ สิบ เครื่องมูลค่าทั้งหมด แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สิบ เครื่องก็ตกเครื่องละ แปดหมื่นแปดพัน ดังนั้นสเปคเนี่ยรับรองว่าโหดแน่นอน แว่วๆ คือน่าจะเป็น ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสอง กับ สามศูนย์หกศูนย์ แล้วก็จะเป็น ซี พี ยู รุ่นท็อปอย่าง ไอ เก้า เจ็ดสิบสอง สิบสอง เก้าร้อย เค กับการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ ครับ พร้อมหรือยังฮะ พร้อมแล้วไปดูกันฮะ และตอนนี้ครับผมนะครับอยู่ในช่วงของการประกอบอีเจ้า สิบ เครื่องเกือบล้านกันแล้วครับ แปดแสนกว่าบาท ไปดูกันนะว่าเขาประกอบกันยังไงครับผมนะครับ เชิญฮะนี่น้องกำลังที่จะจัดเก็บสายไฟทั้งหมดอยู่ตรงนี้ด้านหลังเครื่องอย่างนี้ครับ จะมีรองรับ Wi-Fi สเปคเนี่ยผมบอกข้างต้นไปหมดแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องละ แปดหมื่น กว่าบาทหรือ สิบ เครื่อง แปดแสน กว่าบาทเนี่ยเราเองพยายามเก็บสายไฟให้เนียบที่สุดครับไม่เชื่อเดี๋ยวขออนุญาตฮะเห็นไหมนะครับสายไฟจะถูกเก็บเป็นระเบียบ cable tie นี่ใช้ปกตินี่ประมาณ ห้าสิบ ชุดต่อเครื่องได้ไหมฮะ ห้าสิบ ชุดนะครับเห็นไหมฮะ ทุกอย่างจะถูกวางเป็นระเบียบเรียบร้อยขอดูข้างหน้าหน่อยครับข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับข้างในเนี่ยเป็น ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เค นะครับตัวหลักเลยแล้วก็เมนบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ แซด หกเก้าศูนย์ ตัว Tomahawk แรม สิบหก กิกจาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล นะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นดำล้วนแล้วก็ตัวชุดน้ำจะเป็น Antec ตัว Symphony เนี่ยจะเป็น Symphony ตัวนี้ดังนั้นเนี่ยรอการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ จากตัว Galax GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว เอส ดี นั่นเองเครื่องที่หนึ่งครับเครื่องที่สองครับเครื่องนี้กำลังที่จะรอใส่ตัว cooler อยู่ก็คือตัว Antec ตัว Symphony แรมอะไรเราใส่ไปหมดแล้วก็คือเครื่องคู่แฝดกันเลยนะครับเครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่สองนี่กำลังจะเก็บสายอย่างนี้เครื่องที่สามครับ กำลังเก็บสายอย่างนี้ครับต้องรออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาหาใหม่ตอนนี้ให้น้องประกอบก่อนเขาประกอบประมาณสัก สามสี่ คนที่เหลือเขาจะประกอบเครื่องอื่นดังนั้นเนี่ย รับรองว่างานออกมาได้ดีแน่นอนกับโปรเจกต์นี้ครับสิบเครื่องเกือบล้านแปดแสนกว่าบาทจาก iHAVECPU ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับ สิบ เครื่อง แปดแสนแปดหมื่น ที่ส่งให้กับ Attack All Around หรือว่า เอ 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 คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันครับ ผมวางเครื่องไว้เรียบร้อยนะครับ ไลฟ์สดเสร็จเมื่อเช้าเรียบร้อย ทั้งหมด สิบ เครื่อง แบ่งเป็น สอง ส่วนคือ หก เครื่องแรกจะประกอบไปด้วย ซี พี ยู ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เค เอฟ ครับ แปด core สิบหก thread ใน P core แล้วก็ E core อีก สี่ core สี่ thread ใส่เข้าไปเรียบร้อยฮะ เมนบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ แซด หกเก้าศูนย์ Tomahawk Max Wi-Fi ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล สิบหก กิก bus สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ bus สูงด้วยนะครับ การ์ดจอเป็น Inno ทรี ดี GeForce rtx สามศูนย์หกศูนย์ จาก Inno ทรี ดี ตัว Twin เอ็กซ์ ทู นั่นเอง Power Supply ครับ Corsair ไอ เอ็ม Series เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Go ตรงนี้ถอดสายได้หมดทุกเส้นครับ ประกัน สิบ ปี Storage เป็น ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น แปดห้าศูนย์ ตัวที่แรงที่สุดครับ หนึ่ง เทราไบต์ Read Speed เจ็ดพัน เมก ชุดน้ำ Antec ตัว Symphony นี่คือเครื่องแรกเท่านั้น แล้วก็มีฝาแฝดมันอีก เครื่องที่ สอง อย่างนี้ เครื่องที่ สาม เครื่องที่ สี่ เครื่องที่ ห้า เครื่องที่ หก นะครับ ดังนั้น หก เครื่องแรกจะเป็นลักษณะนี้หมดเลย คือหลักๆ คือ ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เค เอฟ ครับ แล้วก็ แรม สิบหก กิกการ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ นี่คือ หก เครื่องแรก อีก สี่ เครื่องมีการอัปเกรดขึ้นไปเยอะพอสมควรหมายความว่าเขาถูกเปลี่ยน ซี พี ยู จาก ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เค เอฟ เนี่ยมันไม่แรงพอ เขาเลยเปลี่ยนจาก ซี พี ยู ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เค เอฟ นั้นกลายเป็น ไอ เก้า เจ็ดสิบสอง และนี่คือ ซี พี ยู ไอ เก้า สิบสอง เก้าร้อย เค ครับ ซึ่งมันมี P core ทั้งหมด แปด core สิบหก thread แต่ E core สี่ core สี่ thread ใน ไอ เจ็ด กลายเป็น แปด core แปด thread ใน Intel Core ไอ เก้า ดังนั้น core และ thread จะรวมกันจะมีมากถึง สิบหก core ยี่สิบสี่ thread ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดนะครับ แต่การ์ดจอเปลี่ยนจาก สามศูนย์หกศูนย์ กลายเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ นี่คือการ์ดแหลก GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ ครับ ตัว เอส จี ครับ นี่ครับ ตัวแรก ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวแรก power supply เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อยครับ อีก สี่ เครื่อง ดังนั้นรวมมูลค่าทั้งหมด สิบ เครื่อง รวมกันราคาทั้งหมด แปดแสนแปดหมื่น จบเรียบร้อยครับ จาก iHAVECPU ที่ส่งให้ เอ เอ หรือว่า Attack All Around นั่นเอง เนาะสวยงามครับ สิบ เครื่องรวด ถึงเวลาเก็บเครื่องแล้วก็ไปส่งเครื่องให้ Attack All Around กันครับผม แพ็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ อยู่หลังรถตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับ สิบ เครื่องเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป แปดแสนแปดหมื่น จบเรียบร้อยครับ เตรียมส่งครับผมนะครับ ไปส่งกันนี่ ด้วยรถจาก iHAVECPU เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ